การกล่าวต้อนรับจาก leader Atomy ประเทศไทย พร้อมแล้วเราไปพบกับ ชโรส Master กมลเวชเมืองศรีค่ะ
ดังกว่านี้อีก มีเสียงแค่นี้เหรอ อิมพีเรียลอยู่ไหน สุดยอดแล้วครับปรบมือดังๆให้ตัวเองเลย โหทำไมคนเยอะจังอะ ท่าน Imperial Master ท่านผู้นำ Atomy Global Leader ท่านผู้นำ Atomy Thailand แล้วแขกผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกท่าน ผมชาลโรสมาสเตอร์กมลเวชเมืองศรีพร้อมระเบิด Atomy Thailand แล้วครับ วันนี้รู้สึกยินดีมากเลย ยินดีจริงๆตื่นเต้นเป็นอาทิตย์ ที่ได้รับเกียรติขึ้นมาแบ่งปันครับว่า Atomy นั้นเนี่ยสุดยอดแค่ไหน ได้รับเกียรติขึ้นมาแบ่งปันครับว่าวันนี้ท่านจะได้อะไรถ้าท่านตั้งใจ ฟังศึกษาเรียนรู้ ผมครับ ตั้งแต่เกิดมาในครอบครัวของคนไม่ร่ำรวย ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าไหร่พ่อแม่ทำงานประจำ ทำงานหนักหัวหกก้นขวิดเพื่อส่งให้ผม และก็น้องชายนั้นเรียนจนจบ โชคยังดีแล้วยังมีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วย เราไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษทั้งผมและน้อง แต่ผมเห็นว่าถ้าผมเรียนจบผมคงหลงเข้าไปในระบบที่ไม่มีวันออกจากระบบของการทำงานประจำได้ ผมตัดสินใจครับ ขุดทอง ทำงานที่ต่างประเทศนะครับอยู่ประมาณ7ปีเก็บเงินได้หลัก 6-7 หลัก ตัดสินใจบินกลับบ้านครับ ไม่ทำงานประจำอีกต่อไป ผมได้เรียนรู้จากหนังสือที่ชื่อว่าพ่อรวยสอนลูก คนเขียนชื่อโรเบิร์ตคิโยสกิใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างครับ หนังสือเล่มนี้สุดยอดไหมครับ คนรวยต้องอ่านใช่ไหม ใครอยากรวยบ้างครับ ผมก็อยากรวย ผมก็อยากรวยกลับบ้านมา ผมได้เจอโอกาสโอกาสหนึ่ง ผมได้เจอโอกาสของบริษัทเครือข่าย บริษัทนี้เนี่ยถือเป็นบริษัทท็อปอันดับต้นๆของโลก ผมได้เข้าไปร่วมกับบริษัทเหล่านี้ ทำอยู่3 ปีประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ หมดตัวล้มเหลวเป็นหนี้ไม่มีเงินกินข้าวครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เป็นเพราะว่า ผมยังไม่เจอบริษัทที่ดีที่สุด บริษัทนั้นสอนผมได้อย่างเดียวเท่านั้น ให้ผมนั้นเนี่ยออกไปขายของ ผมก็ขายหัวหกก้นขวิดทุกท่าน ขายยังไงก็จบไม่ได้สักที เขาทำให้ผมเข้าใจไม่ได้ครับว่า บริษัทที่ยอดเยี่ยมต้องเป็นบริษัทยังไงและวิธีการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมต้องทำยังไง แต่ตอนนี้ผมรู้หมดแล้วท่านอยากรู้เหมือนผมไหมครับ ถ้าท่านอยากรู้ขอเสียงคนอยากรู้จริงๆสักครั้งหนึ่ง ข้างหลังหลับฮะปลุกคนข้างหลังหน่อยฮะ ไหนขอเสียงข้างหลังหน่อยครับ ต้องอย่างนี้ ก่อนที่จะเริ่ม เดี๋ยวเรามาเล่นอะไรกันสักนิดหนึ่งก่อนเพราะผมรู้สึกว่าถ้าวันนี้ปล่อยให้ทุกท่านอยู่ในสภาพนี้ไม่ได้แน่นอน ถูกไหม ไหนใครเดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดครับยกมือขึ้นครับ ท่านพร้อมจะเอาประโยชน์สูงสุดกลับไปที่บ้านใช่ไหมครับ วันนี้จะหลับได้ไหม วันนี้คุยกันดีไหม ถ้าวันนี้คนข้างๆท่านคุยต้องทำยังไงครับ โอ้ข้างหน้าบอกตบเลยนะฮะ เรารักษามารยาทนิดนึง ถ้าวันนี้คนข้างๆคุยให้หันไป ปากจูใส่เขา โอเคไหมฮะ เอาซ้อมก่อนหันไปหาคนข้างๆถ้าคนข้างๆคุยทำยังไงครับ ห้ามคุยกัน สาเหตุเป็นเพราะว่าวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากสุดยอดผู้นำผู้ประสบความสำเร็จทั้งระดับประเทศและระดับโลกระดับอะไรนะครับ ระดับโลก สุภาพสตรีท่านนี้มีรายได้มากกว่า3ล้านบาทต่อเดือนกี่ล้านนะครับ ใครครับตั้งเป้าว่าภายใน3ปีจะมีรายได้3ล้านครับ ผมตั้งเป้าครับ3ปีมีรายได้3ล้านใครจะเป็นเหมือนผมครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มกันวันนี้ทุกท่าน ผมมีคำถามสำคัญอยากจะถามทุกท่าน ทั้งผู้ที่มาใหม่ ทั้งผู้นำทุกท่านในที่นี้ ถ้าผมถามท่านท่านตอบผมได้ไหมครับ เดี๋ยวเราซ้อมกันก่อนดีไหม ไม่ว่าผมถามอะไรให้ท่านพูดคำว่าสุดยอด ได้ไหมครับ น่าเพี้ยนแล้ว วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงครับ คนข้างๆท่านหน้าตาเป็นยังไงฮะ ตัวท่านเป็นคนยังไงครับ พวกเราทุกคนเป็นคนยังไงครับ หันไปจับมือกับคนข้างๆแล้วบอกว่าคุณสุดยอด เอา3 คนเอา3 คน คุณสุดยอด ถ้าท่านไม่สุดยอดท่านไม่อยู่ที่นี่หรอก อ้าวพอหมดเวลาคุยเวลาน้อย กลับมากลับมา คำถามแรกคำถามที่เท่าไหร่ครับ ระดับเทพพอกลับมาได้แล้วเดี๋ยววันนี้คุยกันไม่จบ ถ้าท่านเกิดมาแล้วได้เจอกับบริษัทบริษัทหนึ่ง ที่ผลิตสินค้า ที่เราจำเป็นต้องใช้ ตั้งแต่หัวจดเท้า เช้าจดค่ำ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลผิวกายผิวหน้าเสื้อผ้าหน้าผม ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการใช้เครื่องใช้ในบ้าน แล้วบริษัทนี้มีผู้นำที่มีจิตแบบเขาเรียกว่าจิตแบบ พระโพธิสัตว์ รักที่จะทำให้ผู้คนนั้นเนี่ยได้แต่สิ่งดีๆ ท่านจึงตัดสินใจว่าสินค้าบริษัทนี้ ต้องเป็นสินค้าที่ผลิตให้มีคุณภาพสูงสุดคุณภาพระดับท้องฟ้าแต่ราคาระดับอบต.อบจ.ท่านว่าบริษัทนี้สุดยอดไหมฮะ ถ้าท่านเจอบริษัทแบบนี้ แล้วมีคนมาแนะนำว่า บริษัทนี้ แค่ซื้อกินซื้อใช้ก็กำไรแล้ว แปรงสีฟันที่ท่านซื้อในร้านสะดวกซื้อทั่วไปด้ามเท่าไหร่ครับ70มีไหมฮะ100มีไหมครับ แปรงสีฟันของบริษัทที่ผมพูดนี้ เป็นแปรงสีฟันที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีระดับโลก มีการพ่นผงทองคำเคลือบไว้ที่ขนแปรง ด้ามใช้พลาสติก food grade แปรงสีฟันที่มีทองคำระดับนี้ ถ้าท่านไม่รู้จักราคามาก่อนเลยท่านจะเดาว่าราคาด้ามละเท่าไหร่ครับ แต่บริษัทนี้ขายเท่าไหร่ครับ บริษัทที่สุดยอดนี้ชื่อว่า อะไรนะ เดี๋ยว เขามีดีแต่แค่แปรงสีฟันอย่างเดียวหรือเปล่า ในประเทศไทยมีสินค้ากี่ชนิด แล้ว100 ชนิดเนี่ยทั้งดีและถูกหมดเลยสุดยอดไหมครับ นับจากวันนี้ไป ถ้าท่านซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันโฟมล้างหน้าแชมพูสระผมครีมนวดผมที่อื่นที่ไม่ใช่อะโตมี่ ท่านกำลังขาดทุนกำลังอะไรนะครับ แต่ถ้าท่าน ตัดสินใจวันนี้วันนี้ต้องทำอะไรครับ ตัดสินใจกลับมาก่อน ถ้าท่านตัดสินใจวันนี้ว่า วันนี้ ฉันจะเข้ามาเป็นครอบครัวของอะโตมี่ เราเสียค่าสมัครกี่บาท ฮะบริษัทนี้ไม่เสียค่าสมัครเลยเนี่ย เจ้าของบริษัทบ้าไปแล้ว เอ้า ก็บริษัทอื่นเขาคิดเงินหมดเลยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมบริษัทนี้เขาไม่คิดตังค์อ่ะ ท่านประธานใจดีไหมครับ หัวใจพระโพธิสัตว์หรือเปล่า กราบท่านประธานพร้อมกัน ผมมีคำแนะนำ ที่อยากจะแบ่งปันให้ท่านได้ทราบแค่1 นาที ถ้าท่านทำตามคำแนะนำของผม ในเวลาไม่เกิน 3-5 ปีนี้ ทุกท่านสามารถมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาได้เลยเงินไม่ใช่ปัญหาของท่านอีกต่อไปท่านอยากได้ไหมครับ วันนี้ครับ ตัดสินใจ เป็นลูกค้าอะโตมี่ ไม่ต้องรีบ ลองใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนให้ทำอะไรนะฮะ ลองใช้ก่อน ถ้าวันนี้กลัวของมันไม่ดีจริง ขอทดลองใช้จากคนที่ยืมท่านมาได้ไหมครับคนที่เชิญท่านมาได้ไหมฮะ พูดพันกันหมดเลยจะตื่นเต้น แต่เดี๋ยวเวลามันจะหมดอย่าเพิ่งกรี๊ดเดี๋ยวจะเปิดให้กรี๊ดตอนท้ายตอนจบ หลังจากทดลองใช้ใช้แล้วชอบ ชอบแล้วเชื่อเชื่อแล้วแชร์ได้ไหมครับ พอชอบแล้วแชร์แชร์แล้วได้รายได้ท่านชอบไหมครับ มีบริษัทไหนบ้างครับที่ท่านขนพ่อแม่พี่น้องเข้าไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อขนเข้าบ้านเดือนละ3,000 5,000 แล้วได้เงินกลับมา3 ล้านต่อเดือนมีไหมครับ ในโลกนี้มีบริษัทเดียวเท่านั้นชื่อว่าสปอนเซอร์ ผมจะทำให้คุณเป็น Imperial Partner ผมจะทำให้คุณเป็น Imperial พี่น้องอะโตมี่ไทยแลนด์ ผมจะทำให้คุณเป็น Imperial เรามากล่าว3คำพร้อมกัน ฉันเป็น Imperial ท่านเป็น Imperial เราเป็น Imperial 1 2 3ฉันเป็น Imperial ท่านเป็น Imperial เราเป็น Imperial พบกันที่จุดสูงสุด See you at the top สวัสดีครับ